สวยแบบไม่โป๊ะ นี่นะคะก็เป็นขนตานะคะที่ยังไม่ได้ lifting นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าขนตามันจะแทงลงมานะคะ แล้วก็ไม่มีความงอนของขนตาไม่มี curve อะไรเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแข็งจะมา lifting ขนตาให้เพื่อนๆดูนะคะว่า lifting แล้วเป็นยังไง คิ้วดีแล้วขนตาก็ต้องดีด้วยนะ แข็งนะคะจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างข้างที่ lifting แล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ lifting ขนตานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าข้างที่ยังไม่ได้ lifting เนี่ยขนตาเนี่ยจะทิ่มลงสู่พื้นอยู่แล้วนะคะ เออจริงจังขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ลิฟต์เนี่ยดูสิมันไม่มี curve ความงอนอะไรนะคะ ดูได้เลย อ่าดูความแตกต่างนะคะทุกคน นี่นะคะขนตาเนี่ยเหมือนขนตางอนมาตั้งแต่กำเนิดพ่อแม่ให้มานะคะ การ lifting เนี่ยค่ะจะทำให้ขนตาของเราเนี่ยดูดูเยอะขึ้นด้วยนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆ มันจะดูหนาขึ้น ตาเราจะดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้นะคะอยากจะแนะนำนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่ชอบต่อขนตานะคะ แต่ว่าอยากมีดวงตากลมโตนะคะ ก็แนะนำ lifting นะคะ เพราะว่าในการ lifting เนี่ยน้ำแข็งจะแถม tint สีขนตา วันนี้สวยทั้ง lifting ขนตาแล้วก็ขนคิ้วเลย แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้น้ำแข็งก็ได้ lifting ขนคิ้วแล้วก็ขนตานะคะ ก็ทำให้หน้าเราเนี่ยดูสวยขึ้นนะเออ <laughs> แข็งชอบความมีอะไรบนใบหน้าที่เป็นธรรมชาตินะคะ โดยที่ไม่โป๊ะเกิน นี่นะคะขนตาเนี่ยเหมือนต่อเลยนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ต่อนะคะ นี่คือขนตาจริงๆ สามารถจองคิวได้เลยนะคะ